ขบวนรถไฟฟ้าของเส้นทางหมายเลข 1ของเวียดนามมาถึงแล้ว สำหรับรถที่ใช้นะครับเป็นรถจากบริษัทฮิตาชินะครับแล้วก็มีกลุ่ม ผู้รับเหมานะครับ จากญี่ปุ่นนะครับเป็นบริษัทซูมิโตโมนะครับร่วม ก่อสร้างในโครงการด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้คณะกรรมการบริหารการรถไฟเมืองโฮจิมินห์ซิตี้ MAUR ได้ยื่นคำร้องขอให้ผู้เชี่ยวชาญ100 คน นะครับมาทำงานโครงการนี้จากหลากหลายประเทศ ผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศมีญี่ปุ่นและเกาหลีเป็นต้นต้องเข้าทำงานในโครงการเป็นระยะเวลายาวนาน และมีส่วนร่วมในการจัดการการติดตั้ง และการก่อสร้างที่ใช้งาน คนเหล่านี้คือผู้เชี่ยวชาญที่จะให้คำปรึกษากับเวียดนาม ในการติดตั้งระบบรางซึ่งมีความสำคัญสูงสุด สำหรับรถไฟใต้ดินสายปัจจุบันตลอดจนเตรียมการนำเข้ารถไฟฟ้าใต้ดินและทดสอบระบบข้อมูลสัญญาณ การตรวจสอบทางวิศวกรรมการบำรุงรักษา MAUR ประเมินว่าการที่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ ทำงานในโครงการ CP3 ส่งผลกระทบอย่างมากต่อโครงการ เมื่อไม่สามารถนำรถไฟขบวนแรกกลับประเทศเพื่อทดสอบวิ่งในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ได้ตามที่คาดไว้ การเร่งความคืบหน้าการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องในสถานที่ก่อสร้างก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน ก่อนหน้านี้ตั้งแต่กลางเดือนเมษายนการก่อสร้างส่วน ที่เป็นเส้นทางลอยฟ้าและศูนย์ปฏิบัติการ และศูนย์ซ่อมบำรุง รถไฟใต้ดินลองบินดีพอร์ต ภายในส่วน CP2 ของเมโทรไลน์ 1มีประมาณมากกว่า 82% ซึ่งเป้าหมายต้องการให้ได้ถึง 90% ภายในสิ้นปีนี้ ผู้รับเหมา ได้ติดตั้งหลังคาเหล็กลูกฟูกสำหรับ อาคารโรงงานหลักอย่างเร่งด่วนและได้เปลี่ยนแปลงแก้ไข โครงสร้างบางอย่างเพื่อให้แน่ใจว่า จะได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับรถไฟใต้ดิน2ขบวนแรกที่จะมายังศูนย์ซ่อมบำรุง อย่างไรก็ตามเนื่องจากเจ้าหน้าที่ทางด้านเทคนิค ของญี่ปุ่น ไม่สามารถ เข้าประเทศได้เพราะอยู่ในสถานการณ์โควิด -19 รถไฟทั้งสองขบวนนั้นก็ผลิตเป็นที่การเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์บางอย่างที่ต้องนำเข้าจากอิตาลีและเยอรมันเพื่อใช้งานที่ ดีพอร์ตลองบิน ก็มีสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกัน นอกจากผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศแล้ว วิศวกรชาวเวียดนามที่ทำงานในโครงการ ยังต้องเดินทางมาญี่ปุ่น เพื่อเข้าร่วมหลักสูตรฝึกอบรมเกี่ยวกับ การเดินรถไฟฟ้าใต้ดินอีกด้วย แต่เนื่องจากกฎระเบียบการกักกันตัวของญี่ปุ่น และความเป็นจริงแล้ว ที่ว่าทั้งสองประเทศไม่ได้เปิดเที่ยวบินกันอีกครั้ง วิศวกร จึงไม่สามารถเดินทางไปได้ บริษัทฮิตาชิได้ร้องขอเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่น 18 คน ได้เข้ามาก่อนเวลาพอสมควรเพื่อเตรียมการ ส่งขบวนรถไฟฟ้าไปยังเวียดนาม และเพื่อวางแผนการดำเนินงานก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน ต่อมาผู้เชี่ยวชาญจากเกาหลี2 คน ได้เดินทางมาถึงเวียดนามเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม และผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่นได้มาถึงเมื่อวันที่ 18 กันยายน ทั้งหมดถูกกักตัว 14 วัน พวกเขา ได้เข้ามาควบคุมดูแลงานก่อสร้างรถไฟฟ้า หมายเลข 1 Ben Thanh ซอยเทียน รถไฟฟ้า 17 ขบวนที่จะให้บริการบนเมโทรสาย 1 โดยเฟสแรกเป็นขบวนรถ 3 คัน และอีก 6 คันจะถูกส่งตามมา ถูกผลิต ในประเทศญี่ปุ่นโดยบริษัทฮิตาชิ ตัวรถไฟยาว 61.5 เมตร บรรทุกผู้โดยสารได้ 930 คน แบ่งออกเป็น 147 ที่นั่ง และผู้โดยสารยืน 783 คน ความเร็วสูงสุดของรถไฟคือ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในส่วนของลอยฟ้า และ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในส่วนของใต้ดิน รถไฟ ใต้ดินเส้นทางหมายเลข 1 มีความยาวเกือบ 20 กิโลเมตร จากเบนทาน เขต 1 ไปยังสถานี ลองบินเขต 9 โครงการดังกล่าวมีเงินลงทุนรวมกว่า 43,700 พันล้าน VND หลังจากได้ปรับปรุงแก้ไข การก่อสร้างในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว งานก่อสร้างมีทั้งหมด 14 สถานี รวมทั้งสถานีใต้ดิน 3 สถานี และสถานียกระดับ 11 สถานี ได้ตั้งเป้าหมายภายในสิ้นปีนี้ โครงการจะดำเนินงานให้ได้ถึง 85% ของปริมาณงาน และดำเนินการ เสร็จสิ้นภายในปี 2564 ปัจจุบัน ทั้งเส้นทางมีประมาณงานได้ 76% ของโครงการ การติดตั้งสถานีหม้อแปลง 2 แห่ง ซึ่งเป็นหัวใจของระบบเมโทรหมายเลข 1ของที่ลองบินดีพอร์ตใกล้เสร็จแล้ว ต่อไปคือการเตรียมการต้อนรับรถไฟ 2 ขบวนแรก หม้อแปลง 110 kV ทับ 22 kV 2 ตัว ที่มีกำลังการผลิตรวม 50 MVA หลังจากการทดสอบที่ประสบความสำเร็จในญี่ปุ่นได้ส่งคืนให้เวียดนาม ในปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และถูกส่งไปยังสถานีย่อยทันชางในวันที่ 1 เมษายน ร่วมกับสถานีหม้อแปลงเบนทางติดตั้งแล้วเสร็จ เมื่อปลายปี 2562 สิ่งเหล่านี้จะเป็นสองหัวใจสำคัญของระบบไฟฟ้าสำหรับรถไฟฟ้าใต้ดินสาย 1 คณะกรรมการบริหารรถไฟฟ้าในเมืองของ HCM City MRUR กล่าวว่าการก่อสร้างในส่วนลอยฟ้าของลองบินดีพอร์ตเป็นแพ็กเกจ CP2 ของรถไฟฟ้าใต้ดินสาย 1 เบนทา ซอยเทียน โดยกลุ่มผู้รับเหมาซูมิโตโม ไซโค 6 ดำเนินการเป็นเสร็จงานไปได้มากกว่า 82% ของปริมาณ โดยมุ่งหมายที่จะให้ได้ถึง 90% ในปี 2220 ครับนี่ก็คือความคืบหน้านะครับโครงการของรถไฟฟ้าของเวียดนามนะครับ ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้บริการจากวิศวกรชาวญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ดำเนินงานต่อไปใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว ต่อไปเรามาชมภาพรถไฟฟ้าขบวนแรกนะครับที่มาถึงแล้วนะครับ มาถึงเวียดนามแล้วนะครับ มาชมภาพกันนะครับ เช้าวันที่ 8 ตุลาคม รถไฟขบวนแรกจำนวน 51 คัน ของรถไฟฟ้าใต้ดินสาย 1 เบียนทาน ซอยเทียน จำนวน 3 คันเดินทางถึงท่าเรือเคนฮอยเขต 4 เมืองโฮจิมินห์หลังจากออกจากท่าเรือคาซาโดะประเทศญี่ปุ่น เป็นเวลานานกว่า 1 สัปดาห์ กระบวนการขนส่งทางทะเลดำเนินการโดยบริษัทมิตซุย OSK คินไค ลิมิเต็ด ซึ่งเป็นผู้รับเหมาช่วงของโครงการ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาคนงานท่าเรือ 30 คน พร้อมกับเครนพิเศษนำรถไฟฟ้าคันแรก ขึ้นสู่รถลากขนาดยาว ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่น 5 คน ภายใต้ผู้รับเหมาของบริษัทฮิตาชิ นายเหงียนก๊กฮุง รองผู้อำนวยการท่าเรือไซ่ง่อนกล่าวว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ท่าเรือดำเนินการขนถ่ายตู้รถไฟฟ้าใต้ดิน ดังนั้นการเตรียมงานจึงเป็นไปอย่างละเอียดถี่ถ้วน หัวรถและตัวรถไฟฟ้าเป็นสีน้ำเงิน ด้านหน้ามีโลโก้ของเมโทรเบนทานซอยเทียน ห้องควบคุมถูกจัดไว้ที่ปลายขบวนรถไฟฟ้าทั้งสองข้าง โดยมีทางออกฉุกเฉินอยู่ด้านหน้าของห้องคนขับ และมีโลโก้เมโทรเบนทานซอยเทียน ตัวถังรถไฟฟ้าทำจากอลูมิเนียมอลลอย แต่ละคันมีความยาว 21 เมตร หนัก 37 ตัน ตัวเกียร์และชิ้นส่วนบนหลังคาถูกปิดคลุมไว้ คนงานและวิศวกรดำเนินการยกและผูกติดรถไฟฟ้าให้เข้ากับตำแหน่งที่ถูกต้องของรถลากก่อนที่จะทำการขนส่ง ระบบล้อรถไฟฟ้าออกแบบมาเพื่อรองรับ Standard Gauge ขนาด 1,435 มิลลิเมตร ส่วนความเร็วสูงสุดของรถไฟเมื่อวิ่งเร็วสูงสุดก็คือ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนลอยฟ้าหรือว่าเหนือศีรษะ และวิ่งเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในส่วนอุโมงค์ใต้ดิน วิศวกรประสานงานกับระบบเครนเหนือศีรษะ และพื้นดินที่พื้นดินเพื่อวางรถไฟฟ้าในตำแหน่งที่รถบรรทุกอย่างถูกต้อง หลังจากการทดสอบเทียบนาน 30 นาที ขบวนรถไฟฟ้าแรกก็ถูกวางลงในเครนที่รถบรรทุก บนท่าเรือคาฮอย การบรรทุกรถไฟฟ้า 3 คันใช้รถหัวลากและรถพ่วงไฮดรอลิก 12 เพลาที่เชื่อมต่อกันทั้งหมด 96 ล้อ ที่มีความสามารถในการลากจูง 250 ตัน ถูกจอดไว้ที่ท่าเรือคาฮอยตั้งแต่ตอนเช้า รถ2คันที่เหลือก็ยังคงถูกเคลื่อนย้ายเข้าสู่รถบรรทุกหัวลากด้วยระบบเครนของบายานี่ รถไฟฟ้าจะถูกนำไปที่สถานีลองบิน ซึ่งเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงรักษาในเขต 9 ห่างจากท่าเรือคาฮอยประมาณ 25 กิโลเมตร เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อสถานการณ์การจราจร ได้ทำการขนส่งรถไฟฟ้าไปยังสถานีซ่อมบำรุงในเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 9 ตุลาคม การทดสอบเดินรถไฟฟ้าในศูนย์ซ่อมบำรุงจะดำเนินการจนถึงสิ้นปี จากนั้นจะทำการเคลื่อนย้ายไปยังเส้นทางสายหลัก จากนั้นจะมีการทดสอบรถไฟฟ้าใต้ดินระหว่างสถานีในเขตหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถใช้งานได้ คาดว่าภายในกลางปี 2564 จะมีการนำเข้ารถไฟฟ้าอีก รถไฟฟ้าบรรทุกโดยเรือบายานี่ยาว 120 เมตร กว้าง 21 เมตร ระวางบรรทุก 13,000 ตัน บรรทุกไปยังทุ่นในน่านน้ำวงเต่า จากนั้นเรือบายานี่ถูกลากโดย Marine Pilot Company Limited Area 1 ไปตามแม่น้ำลองทูและแม่น้ำไซง่อน ไปยังท่าเรือคาฮอย ครับก็ขอจบการนำเสนอความคืบหน้าของรถไฟฟ้าในเวียดนามนะครับสำหรับหลายท่านก็ให้ความสนใจนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านซึ่งเป็นประเทศอยู่ในอาเซียนของเรานะครับ ก็เห็นว่ามีความก้าวหน้าพอสมควรนะครับ ครับขอจบการนำเสนอความคืบหน้ารถไฟฟ้าในอาเซียนของเราคือประเทศเวียดนามนะครับ แต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ